สวัสดีค่ะ FC ทุกๆ คนและไม่ FC แต่ชอบฟังคลิปยายแอเด้อ ก่อนอื่นก็คือเก่าจ้า ฝากกดไลค์ให้แหน่ ฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์ ฝากแชร์จ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องเนาะ เอาอันนี้ เพิ่นส่งมาว่าคิดซอยเพิ่นแหน่เด้อ อันนี้อยากให้คอมเมนต์อยู่จ้า ว่าเพิ่นสิไปทิศทางใด น้องอายุ 26 ปี อันแฟนเพิ่นน่ะนะ อายุ 52 ปี เพิ่นว่า ตลอดเวลานี่ก็คือผู้ชายก็ซัพพอร์ตดี ผู้ชายนี่มีกิจการส่วนตัวว่าซั่น ความเพิ่นเว้า แล้วก็ผู้ชายมีลูกผู้หนึ่ง เขาเลิกกันกับเมียแหละ เขาก็มีการส่งเสียน้องให้น้องทุกเดือนเด้ เดือนละ 35,000 35,000 แล้วน้องก็ทำงานเด้ น้องว่าน้องเป็นแคชเชียร์อยู่ร้านอาหารน้อง แล้วพอผู้ชายก็จะบินมาหาน้อง ยามมาอยู่นี่ ผู้ชายก็จะบินมาอยู่ทีละอาทิตย์ แล้วผู้ชายก็ไป เพราะว่าด้วยงานเขา ซึ่งผู้ชายก็อยู่บ่ไกลเด้ อยู่นี่ เพิ่นมีธุรกิจอยู่สิงคโปร์แหม เพิ่นก็อยู่บ่ไกล แล้วเป็นผู้ชายที่ว่าใจดี เป็นผู้ชายที่ใจดี น่ารัก บ่ฮ้าย บ่ด่า บ่จ่ม สายเปย์พร้อมยามวันเกิดน้องก็มีของให้ วาเลนไทน์ก็มีมาให้ เพราะว่าน้องคบกันมาจะ 3 ปีเด้ ที่จะมีเรื่องที่ว่ามาเป็นเคสให้ข้อยได้เว้า บาดนี้นี่น้องเลยว่า เหตุการณ์มันสิเกิดน่ะ โตผู้บ่าวเพิ่นนี่ ฝรั่งเพิ่นนี่ก็บินมาหาเพิ่น ก็ระหว่างที่ว่าอยู่นำกันนี่ น้องนี่บ่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์อิหยังผู้ชายเลยเด้ น้องก็ให้เกียรติอิหยัง เพราะว่าเขาก็ฮักน้องดี แล้วเขาก็บ่เคยยุ่งกับโทรศัพท์น้อง บัดนี้มื้อนั้นตอนกลางคืนว่าซั่น โทรศัพท์ผู้ชายน่ะ รับโทรศัพท์ก็คุยคุยกัน น้องก็บ่ได้สนใจดอก น้องก็เบิ่งทีวีอยู่ บัดนี้น้องคิดจั่งใดบุ ผู้ชายวางโทรศัพท์ลง บัดนี้หมู่เจ้า คือโทรศัพท์เฮาเนาะ อันนี้น้องเว้าเนาะ ยามเฮาวางลงนี่ เฮาตั้งรหัสล็อกอยู่ แต่มันสิบ่ล็อกทันทีเด้ มันจะมีว่า 30 วิ 30 นาที 45 นาที 1 นาที คือจั่งของข่อยนี่ ข่อยสิ 2 นาทีเด้ โทรศัพท์ข่อยจั่งสิล็อก นั่นแหละ น้องก็ได้ย่างมา น้องย่างมา น้องเลยมาเปิดเบิ่งว่าซั่น น้องก็เลยไปเปิดเบิ่งคลังภาพซื่อๆ ก็สิว่าเขาเก็บภาพเจ้าของไว้บ่ล่ะ ไปติ๊กติ๊กติ๊กเบิ่งคลังภาพ พอไปเบิ่งคลังภาพ น้องไปเห็นรูปถ่ายกับผู้หญิงแหม มีรูปถ่ายกับน้องก็อยู่ ถ่ายกับลูกสาวเพิ่นก็อยู่ แล้วกับอีกผู้หญิงคนหนึ่ง น้องก็เลยแบบ สงสัยแหละ พอแฟนน้องมาจากห้องน้ำอิหยังเรียบร้อยแล้วก็มานั่งอยู่ระหว่างอยู่บนที่นอนน้องก็เลยถามเพิ่นตอนแรกเขาก็ บ่ยอมรับเขาก็ว่ารูปลูกสาวรูปคนเดียวกันน่ะน้องก็เลยแบบว่ามันก็เลยเป็นการกันแบบ ทะเลาะกันแหมโมโหผู้ชายก็เลยบอกว่า อีกคนน่ะเป็นผู้หญิงอีกคนนึงของฉัน น้องก็เลยเป็นคนอีกคนนึงจั่งใดผู้ชายก็เลยว่าเป็นสถานะคือน้องนี่แหมแล้วก็เป็นผู้หญิงไทยคือกันเดะ ผู้ชายบอกว่าเขาคบน้องจั่งใดเขาคบผู้หญิงคนนั้นจั่งซั้น แล้วน้องเลยว่ามันเกิดขึ้นแต่โดนแล้วติ น้องก็บ่รู้ว่าตั๋วบ่ตั๋วแต่ผู้ชายน่ะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมาก่อนน้อง แล้วผู้ชายก็ฮักผู้หญิงคนนี้คือกัน เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ให้ส่ำกันแหมการเลี้ยงดูการดูแลนี่เพิ่นก็ให้ส่ำกัน เพิ่นก็ฮักทั้งสองคนแล้วเพิ่นก็บอกว่าเธอก็อยู่ส่วนเธอเขาก็อยู่ส่วนเขาจั่งซี้นะแต่ว่าน้องได้ยินแบบ คนเฮาเนาะเขามีผู้สาวเนาะ สิว่าเฮาเป็นคนเดียวตลอดแล้วก็น้องว่า น้องกับทุกคนน่ะหมู่น้องแม้แต่ว่าพ่อแม่น้องแหม น้องก็เคยพา ฝรั่งคนนี้ไปหา แล้วก็ ก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ฝรั่งก็ให้น้องเดือนละ 35,000 35,000แล้วก็น้องก็เฮ็ดงานน้องเงินเดือนน้องก็หมื่นกว่าบาทน้องก็เก็บเงินนั้นมา น้องก็ไปดาวน์รถ ไปซื้อรถซื้อของซื้อนั่นให้พ่อแม่แล้วบัดนี้ไปดาวน์รถเจ้าของแหม ไปเอารถเจ้าของออกมาไปซื้อรถเจ้าของ แล้วน้องเลยเว้ามาเว้านี่ล่ะว่า ถ้าน้องเลิกกับเขานี่ น้องสิเอาเงินไส มาจ่ายค่างวดรถ น้องเพิ่งออกรถได้ปีเดียวแล้วซึ่งรถน้องมันต้องส่ง5 ปี น้องบอกว่ายายแอ ถ้าหนูเลิกกับเพิ่นนี่ รถหนูอะถูกยึดแท้เพราะว่าเงินเดือนหนูมันบ่พอสิมาส่งงวดรถแหมเพราะว่าคนเรามันต้องมีค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำมันเนาะไหนสิค่า อพาร์ตเมนต์ที่เจ้าของเช่าอีกจั่งซี้นะเพราะว่าอยู่นี่คือแบบฝรั่งจ่ายให้เบิดแหมค่าอพาร์ตเมนต์ฝรั่งก็จ่ายแล้วเพิ่นก็ให้เดือนละ35,000เจ้าของก็ไปจ่ายค่างวดรถได้เหลือให้พ่อให้หยังมันก็เหลือเก็บเหลือใช้ บาดนี้ ถ้าบ่เอาเขานี่ ถ้าหนีจากเขานี่ เทเขาว่าซั่นเถาะในกรณีที่เราบ่เอาเขาเดะ เราก็จะบ่เหลือหยัง บ่มีหยังจักแนวเลย แต่บัดนี้ว่าคันสิอยู่นำเขามันก็คือแบบ หนูคือเจ็บแท้ยายแอหนูยอมรับอยู่ว่าหนูฮักเขาแม้นเขาสิว่าเฒ่ากว่าหนูหลายปีแต่ว่าหนูก็ฮักเขา หนูก็ฮักเพิ่นอยู่กับเพิ่นหนูบ่เคยมีผู้ใดหนูก็ซื่อสัตย์กับเพิ่นตลอดแต่ว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งมีคนอื่น แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็บ่สามารถตัดผู้หญิงคนนั้นได้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฮักทั้งสองคนว่าซั้น มันเป็นปานนั้นติยายแอเพิ่นฮักเพิ่นหยังคือมาฮักสองคน บัดนี้ ข้อยก็เลยว่าล่ะ ข้อยก็เว้าแบบให้น้องเซาคลายเครียดไปเนาะว่าเอ้า คือสิให้เพิ่นฮักผู้เดียวคันฮักผู้เดียวเกิดเพิ่นเลือกเอาผู้นั้นล่ะโตเฮ็ดจั่งใด น้องก็บ่ปากน้องก็ว่าน้องก็เว้าว่าภาษาอีสานโอ๊ยมาสร้างว่าว่าซั่นข้อยก็ว่าบ่ต้องมาสร้างว่าดอกถ้าเกิดให้เขาเลือกปุ๊บเกิดเขาเลือกเอาคนนั้นล่ะเขาบ่เอาโตล่ะเฮ็ดจั่งใด น้องก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดยายแอหนูต้องทนติ ข้อยเลยถามอยู่ว่าส่งงวดรถส่งเท่าใดโอ้12,000พู้นเดะส่งงวดรถ เงินเดือนน้องนี่มันสิ เฮ็ดงานก็12,000พอดีแล้วมันก็สิมีทิปแหมแต่มันเป็นทิปรวมเขาสิหยอดใส่กล่องแต่เขาน่ะให้เดือนละ35,000เลยเดะ ข้อยก็ถามอยู่ว่าถ้าเลิกกับเขาไปลำบากบ่ลำบากว่าซั่นรถก็ถูกยึดแน่นอนบ่มีปัญญาดอกว่าซั่น นั่นล่ะ น้องก็เอามาปรึกษา ว่าเฮ็ดจั่งใดข้อยก็เลยว่าโอ๊ยจักสิว่าจั่งใดเนาะ ถ้าแบบว่า เงินเดือนหลายก็สิบอกให้ถิ้มอยู่ คันเจ้าของสิเอารถนี่ก็ต้องทนอยู่กับเขาอะก็ต้องเอาเพราะว่าตอนนี้เขาก็รักเจ้าของอยู่ก็ต้องอดทน ต้องอดแล้วต้องทนเอาเฮ็ดจั่งใดเอาเอ้ยสิคันบ่มีเขาก็อดเดะ แต่ว่าคันสิเอาเขาก็ต้องทนอยู่ข้อยว่าจั่งซี้ข้อยใช้คำว่าจั่งซี้ดอก โตสิยอมอดหรือโตสิทน น้องก็เลยว่าโอ๊ยเนาะ ก็เลยว่าเอามาถามหมู่เจ้าล่ะ ถ้าเป็นหมู่เจ้านี่ ถ้าบ่เอาเขาคือรถถูกยึดแน่นอนบ่มีปัญญาส่งจั่งใดก็บ่มีปัญญา น้องว่าตอนน้องอยู่กับเขา3 ปีได้เดือนละหลายๆน้องก็ได้จนได้ซื้อที่แหมซื้อที่ไว้อันเลาะๆพี่น้องกันเพิ่นสิขายน้องก็ได้ที่ตั้งแปลงหนึ่ง ก็ได้ซื้อรถมือสองให้พ่อขับพู้นแล้วก็มาได้อันนี้อีกแล้วก็ทุกคนก็รู้เดะว่าเป็นแฟนน้อง แต่บัดนี้คันเลิกกับเขานี่ นี่ล่ะรถเจ้าของก็สิไปก็สิบ่ได้แต่ว่าคันอยู่กับเขาน้องว่าบัดยามอยู่นำกัน สินอนสิหยังนำกันน้องก็คิดถึงแต่หน้าผู้หญิงคนนั้น เอาหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดสิบอกน้องว่าจั่งใด บอกเพิ่นแหน่ฝาก คอมเมนต์แหน่เด้อจ้าบอกน้องแหน่แล้วก็กดไลก์หน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ